ไปกัน
กรุงเทพรู้แล้วว่าป้าลุงไปกรุงเทพ
ครับ
แต่ ทีนี้เขากลับมาหรือยัง
อ่า
ยังจ้า
เออนี่
อยู่ในสภาใช่ไหม
หมอหนุ่มก็เลย
ครับ
บอกว่าขณะนี้อยู่ในสภา
ใช่
ครับ
ค่ะ
เขาไปทำอะไรกัน
อ่าฮะ
ไปคุยเรื่อง
เออก
ฎหมาย
ใช่ครับ
ขอความเป็นธรรม
อ่าฮะ
เออ
มาแรงนะเนี่ยคน
มาแรง
อะไรครับ
เมื่อกี้ลุงชาญตกใจหน้าตกใจเลย บอกลุงอยู่ในสภาอ้าวไหนบอกจะกลับมาแล้วไง
อ๋อ
โอ้จะคุยลืมกด
ก็เลยตกใจกันเนาะ
ครับ
กดจอมาตั้งนาน
ใช่ครับ กับกับคุณอะไรวีระใช่ไหมครับหรือใครเนี่ย
ในความรู้สึกของเราคือ
ครับ
ไปฟังคำไปฟังคำ
ครับ ครับ
กล่าวโทษนะ
คำว่าเป็นพ่อนะ
ใช่
พ่อป้าแตนพ่อลุงพลเนี่ยก็คือตกใจที่น้อยว่าจะไม่ได้กลับ
ดีแล้วที่เข้าไปในสภาเพราะ
ครับ
สสศิระเคยมา
อ่าใช่ครับใช่ครับ
วัดบ้านกกอก
ครับผม
ให้ความเป็นธรรมกับทุกคน
อ๋อครับ
ดีแล้วที่เข้าไปตรงนั้นน่ะ
ครับ
อืมดีแล้ว
ลุงลุงชายก็ถามหมอหนุ่มอยู่เลยมาอยู่ไหนอยู่ไหนบอกอยู่ในสภาไปมันยังไงกันเนี่ย
เออ
เออ
เขาลุงพงคงคิดถึง
ครับ
สสศิระแหละ
ใช่ใช่ครับ
เออนั่นแหละ
ด้วยความที่เราเป็นพ่อตาเราเกิดความห่วง
ก็เป็นห่วงของของทั้งลุงทั้งป้าแหละเออเป็นยังไงก็เลยถามข่าวดูมาถามข่าวดู
ครับ อืมก็ไปอยู่ในสภามีใครมีพี่อ๋อใช่ไหมแล้วก็มีใครอีกเนาะ
หลายคนอยู่
หลายคนอยู่ครับ
หลายคนอยู่เนาะ
ครับผม ไม่ได้เข้ากันง่ายๆนะครับ
เขาเขาตามลงไป
ครับ
ยูทูบยูทูบบ้านเราก็ตามลงไป
ตามลงไปครับ
อืม
ครับ
เข้าได้แต่พี่อ๋อนุเลยค่ะ
พี่อ๋อกับหนูใช่ไหมที่เข้าได้
อยู่บ้านครับ
อ๋อหนูอยู่บ้านอยู่โอ้ตายแล้วพาหมอหนุ่มลง
เมื่อวานยังมาถ่ายตา
ครับ
ตาจับเส้นอยู่เมื่อวานนี่นะ
อ๋อครับครับครับ
เส้น
หนูอยู่หนูอยู่นี่ครับ
ครับ
มีพี่อ๋อที่เข้าสภาที่เห็นเนาะ
พี่อ๋อคนเดียว
รู้ข่าวก็ไม่เป็นไรรู้ข่าวก็
ครับ
ก็ก็
ตาก็เลยมาถามข่าวข่าวว่าลุงพลทำไมยังไม่กลับ
สบายใจยังตาสบายใจยัง
สบายใจเนาะ
แล้ว
ครับ
สสศิระให้ความเป็นธรรม
โอเคครับนั่นแหละครับ
เพราะว่าเคยเจอเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นมาบ้านเรา
โอ้ยก็ไปผูกแขนให้อยู่เด้เป็นมาทำเสี่ยวว่าผูกกอกันเด้
แม่
เต็มศาลาน่ะผูกเสี่ยวน่ะ
แม่
ใครจะผูกเสี่ยวกับสสบ้างใครก็อยากผูกตาก็ไปผูกเลย
เป็นเซียวกันซ้ำมัน
เออตาก็ไปผูกเสี่ยวกับสสไปวันนั้นน่ะไปเยอะเลย
ใช่มาเยอะจริง วันนั้นน่ะ เราก็จำได้อยู่ใช่
โอ้ตาบึ่งมอไซค์มานี่มาเรื่องนี้นะ
นี่นะครับหวยเด็ดของตานะครับ นี่เลยนะครับ
จ้ะ
ออกแน่นอน
เอาแล้ว
งวดนี้นะครับลุงมนเอาคอหอยเป็นประกันเลยนะครับ
คอหอย
เอาคอหอยประกันเลยนะครับงวดนี้ตัวนี้แน่ๆครับ
คอหอยนะครับไม่ใช่คอลุงมน
ถูกต้องครับคอหอยนะครับ
พอแล้วตาชาญ
กลับหัวด้วยลุงม
ย่าหนิงเห็นหรือยังที่ลุง
เรียกตัวนี้มันจะกลับหัวเด้อถ้าออกนะ
เก้าสี่
ได้ดูอยู่กับ
ใช่แล้ว
เมื่อกี้โกโก้ไลฟ์ให้ดูอยู่ครับ ถ่ายทอดสดอยู่เนาะ
ตกใจกันไหมคะ
ตกใจนิดนึง เพราะว่ามีสสแต่งตัวใส่สูทมาเลย
เออ
อยู่ในสภาด้วย
อือฮะ
แล้วลุงพลอยู่ไงด้วยพี่อ๋ออยู่ด้วย
อืม
โอ้โหไม่ใช่คนเข้าง่ายๆนะครับบอกให้เลยครับ ครับเนี่ยครับตื่นเต้นครับ
ตา ก็ เป็นห่วงเป็น
ตาก็เลยมาถามผมตาชาญเนาะแกตกใจแบบ
สบายใจแล้วหรือยัง
โอ้โหแล้ว
สบายใจแล้ว
นะครับ
สบายใจแล้วดีใจแล้ว
ก็เมื่อวาน
มีสิ่งหนึ่งลุงมนเพิ่งเห็นนะครับ
โอ ผมโอมเขาบอกไปถ่ายไปถ่ายอะไรที่เขาเขาจบอยู่ที่โรงเรียนเมื่อวานนะ ผมบอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่นะ อยู่บ้านตาก็มาดู
อืม
พ่อแม่เขาไปไหน
อืม
เมื่อวานตาตาก็ไปที่โรงเรียน
เออ
โอม
อ่า
โอมเขาบอกพ่อแม่ พ่อแม่ทำไมไม่มาถ่ายหนู
อืม
พ่อแม่ไม่อยู่
ครับ
อืมพ่อแม่ไปกรุงเทพ
เมื่อกี้ใช่สภาครับ
ผมไม่แน่ใจเนาะแต่ว่ามีคนแต่งตัวใส่สูทหมดเลย แต่ว่าโกโก้ไลฟ์เป็นคนให้ดูแต่น่าจะเป็นในที่เขาประชุมสภาผู้แทนราษฎรน่าจะใช่เนาะ
จบแค่นี้ครับ
อาตาอาตาฝากช่องดิ
ก็ก็เห็นกันที่ว่าโอ้ช่องตานะตาชาญตาชา
ตาชาญคนติดตามหลายแล้วเปล่า
ยังไม่รู้เด้อ
อ้าวตาชาญมีแต่ถ่ายไม่รู้เลย
ไม่ไม่รู้เด้อเขาให้พูด
ได้ข่าวว่าตาชาญจะเปิดช่อง YouTube ใช่ไหมจริงไหมเรื่องนี้ครับ
เปิดแล้ว
อ๋อเปิดแล้วนะแต่แล้วหมอต้องตกข่าว
เมื่อวานนี้
โทรศัพท์ใหม่อยู่โทรศัพท์เก่ายังไลฟ์สดไม่ได้
อ๋อ
เมื่อวานนี้เอาเมื่อวานนี้รถของใครไปไลฟ์สด
ของสดิ้ง
อ๋อ
ของน้องสดิ้ง
โอ้ถึงดูคนดูเยอะพอไปดูว้า
ของน้อง
นึกว่าของตาชาญเอง
หมอหนุ่มมัวแต่นวดตาชาญนั่นเลยยังไม่ได้ดูข่าวอะไรเลย
จ้าจ้างั้นคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ
ครับ หมอหนุ่มตกข่าว
สวัสดีค่ะ